เหนื่อยอะ อยากไปเที่ยวอะ ราชบุรีมะ ราชบุรี มีอะไรอะ
ว่าทุกที่ที่ไปนะคะ ก็คือต้องตามแบบตาสมากตาสมาก คาเฟ่ที่แบบใครมาราชบุรีก็คือต้องแวะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตีอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะตีจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ราชบุรี คือจริงๆตอนแรกอะก็ว่าจะไปทะเลแหละ แต่ว่าแบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาแบบจังหวัดใกล้เคียงนะคะ แล้วราชบุรีก็คือเป็นจังหวัดที่ตีอะยังไม่เคยมา แล้วแบบมีเพื่อนแนะนำมานะคะ ก็บอกว่าแบบมี activity มีคาเฟ่ มีแบบสวนสัตว์แบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแบบน่าเที่ยวนะคะ ก็เลยลองมาดู คือจะบอกว่าทริปเนี้ยคือคัดมาแล้วว่าทุกที่ที่ไปนะคะ ก็คือต้องตามแบบตาสมากตาสมาก ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะคะ ว่ามีที่ไหนกันบ้างเนี่ยก็ไปกันเลยจ้า ก็ตอนนี้นะคะมาถึงที่แรกที่ตีแวะนะคะ ก็คือที่อัลปาก้าฮิล คือเป็นเหมือนแบบว่าสวนสัตว์เปิด ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้าง โอ้ยบรรยากาศดีมาก ตามลูกศรมาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะเจอสัตว์อะไรเป็นกลุ่มแรกเหมือนกัน ก็จะมีนกฮูก หนูแฮมสเตอร์ หนูแกสบี้ ฮิปโป นกยูง กวาง และนกกระจอกเทศนะคะ
กัด
อันนี้จะเป็น
เอ๊ะ <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้องหิว หมดแล้ว นี่ก็จะเป็นคาปิบาร่านะคะ เป็นหนูยักษ์อยู่ใน เอ็ม วี เจนนี่ ให้เขา มันไม่กินอ่ะ
ดมก่อนไง
ตรงปากเลย
เอาไว้ปากเอาไว้ปาก เออ กินอยู่กินกิน
เหมือนยัดเยียด
เอาอันนี้ก็ได้พี่มา อันนี้ของโปรด
ของของโปรด อุ้ยดึงไปเลยอ่ะ
อืม
นั่งลงรูปตัวน้อง
อันนี้ก็คือจะเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกอันนึงนะคะ ก็คือเป็นบ้านฮอบบิทถ่ายรูปกับห่านน่ารักมาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำแคมเปญตรงนี้กันนะคะ ฮัลโหลทุกคนก็ตอนนี้นะคะตีมาแวะกินข้าวเที่ยงที่ร้าน ส้มตำปลาเขื่อนไก่ย่างเขาสวนกวางเนาะคือแบบน่ากินมากทุกคน ก็หลังจากที่เช็คอินเสร็จแล้วนะคะตีก็ขับรถออกมากินหมูกระทะเนาะก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะตอนนี้ Good morning เช้าวันที่สองค่ะทุกคนก็คือเตี่ยมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะคือมันก็มืดแล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้พาเดินดูรอบที่พักนะคะ ตีพักที่ Pano villa รีสอร์ทนะคะ เรื่องของอาหารเช้านะคะ เราก็สามารถเลือกได้สองเวลาเนาะก็คือรอบแปดโมงกับรอบเก้าโมงก็เตี่ยเลือกรอบแปดโมงไปนะคะเพราะเราเป็นชาวตื่นเช้าก็ตอนเนี้ยพี่เขาอะเอาอาหารมาส่งแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปทำแคมเปญกัน
We're driving down the boulevard, cruising.
แล้วก็เมื่อกี้นะคะพี่พนักงานเขาเอาอาหารน้องม้ามาให้ด้วยก็ถ้าเกิดว่าใครพักที่นี่นะคะเราก็จะได้ตะกร้าแบบนี้ฟรีนะคะหนึ่งชุดเลยแต่ว่าถ้าไม่ได้พักนะคะเราก็ต้องซื้อเนาะตีไม่แน่ใจราคานะคะน่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาท ก็คือที่นี่นะคะจะแบบว่ามีน้องม้าอยู่ถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่ก็คือตอนนี้เป็นแคมเปญที่ต้องทำก็คือถ่ายรูปคู่กับม้าค่ะเร็วค่ะ
Mm, oh, I'm slipping away.
So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now, now?
เปิดเปลี่ยนอีกชุดเลยนะทุกคนไม่ใช่ day สามแต่อย่างใดก็คือตอนนี้ตีพามาเช็คอินที่คาเฟ่ที่แบบใครมาราชบุรีก็คือต้องแวะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง พอเข้ามาแล้วอ่ะบอกเลยว่ามุมถ่ายรูปทุกมุมก็คือแบบ เยอะจึงไปค่ะ โอ้ทุกคนก็ตอนนี้นะคะตีกำลังจะกลับแล้วเอาจริงๆตีว่าก็คือเหมาะมากนะสำหรับใครที่แบบมองหาสถานที่พักผ่อนแบบไม่ไกลจากกรุงเทพมากขับรถแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงถึงอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเนี่ยตีมีเวลาว่างแล้วแบบพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็คือเดี๋ยวจะมาอัดพาไปเที่ยวอีกนะคะทุกคนบ๊ายบาย